Hi ฮัลโหลทุกคนดำกรนะครับ เราดูว่าทุกคนให้ความสำคัญในการถ่ายรูปลง ไอ จี มากเว้ย การไปที่คาเฟ่เก๋ๆ หามุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยมันสำคัญ เราเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ในโปรเจกต์ครั้งนี้ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปทำฉากถ่ายรูป เพราะว่ามันจะมีการ photoshoot เกิดขึ้น พอดีว่าเรามีหนังสือเล่มใหม่นะฮะ หลงทางกลางปุยเมฆ แล้วเราจะต้องถ่ายรูปแฟชั่นชูตนี่เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนกระบวนการทำตั้งแต่ หนึ่ง จนถึงศูนย์เอ้ยหนึ่งถึงศูนย์ หนึ่งถึงสิบ ต้นจนจบเลย ไปดูกันว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือในคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเรามีผู้ใหญ่ใจดี นี่คือ Laptop HP Envy X สามหกศูนย์ รุ่น สิบสาม นิ้ว สวยมาก ในการทำงานในครั้งนี้เราใช้ตัว HP เข้ามาช่วยเหลือให้กระบวนการทำงานของเราลื่นไหลและคล่องตัว เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่แบบเราสายครีเอทีฟสายการทำงานเก๋ๆ คนนักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรง เพราะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนักเบามาก เบา แล้วก็ Design สวยกริบและที่ความเก๋คือเขามี stylus มานะฮะปึ๊บ มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดา เพราะว่าเป็น สามร้อยหกสิบ องศา โน้ตบุ๊กที่พับได้แบบนี้เว้ย และสามารถเขียนได้แบบนี้เลย เราจะใช้ laptop ตัวนี้เข้ามาช่วยในการทำงานของเรานะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นวันแรกกัน
ในทุกๆครั้งที่เราออกหนังสือเล่มใหม่เนี่ย เราก็จะมีการหยิบเอาคอนเซปต์เอาเนื้อเรื่องของหนังสือมาตีความแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพถ่าย ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องทำการประชุมคุยงานกันสักก่อน
โอเค เราต้องเริ่มประชุมไอเดียกันก่อนด้วย คือคอนเซปต์ของหนังสือใหม่ในคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นเล่มที่ห้าแล้ว มันจะมีความแบบแฟนตาซี นึกภาพแบบแฟนตาซี นุ่มๆ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ อะไรแบบนี้แป๊บหนึ่ง เห็นไหม คอนเซปต์ของคราวนี้มันจะมีความแบบล่องลอย ความก้อนเมฆ ความลอยอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องมีก้อนเมฆจำนวนเยอะๆ แล้วก็ feeling แบบล่องลอยล่องลอยนะ แต่ในรอบนี้มันจะเป็นโทนแบบสีขาวๆขาวๆแบบล่องลอย
คอนเซปต์หลักสำคัญในครั้งนี้ก็คือการทำให้เหมือนกับว่ากำลังล่องลอย ติดหลงทางอยู่ท่ามกลางเมืองเมฆ มีเมฆเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถไปถ่ายทำที่สถานที่จริงได้ใช่ไหม เราก็เลยจำเป็นต้องเซตฉากกันขึ้นมา แล้วก็สร้างเมฆปลอมๆกันขึ้นมา ดีที่ HP ตรงนี้สามารถพลิกกลับด้านให้กลายเป็นแท็บเล็ต แล้วก็ใช้ปากกาของเขาเนี่ยขีดเขียนเป็นสเก็ตได้ ทีมงานก็เลย get ภาพเข้าใจกันง่ายมากขึ้น การที่เราต้องเขียนภาพสเก็ตภาพก่อนเนี่ยก็เพื่อ make sure ว่าภาพในหัวของทุกคนเนี่ยเป็นภาพเดียวกันภาพตรงกัน และป้องกันความผิดพลาดในการทำงาน และพอเราสื่อสารกันด้วยภาพสเก็ตเนี่ยมันก็ช่วยประหยัดเวลาการมานั่งอธิบายได้เยอะกว่ามากๆเลยเว้ย
หลังจากที่เราประชุมกันแล้วเราก็ได้คอนเซปต์การทำฉากถ่ายรูปคร่าวๆ คือตัว background เนี่ยจะต้องเป็นฉากสีฟ้าๆเทาๆตุ่นๆนิดนึง มีด้านล่างที่เป็นก้อนเมฆทำเยอะๆทำเป็นก้อนๆก้อนๆซึ่งจากข้างหลังจะต้องตั้งอยู่แข็งแรง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการห้อยก้อนเมฆที่อยู่ข้างบนห้อยอย่างนู้นห้อยอย่างนี้ขึ้นมา ต้องเอานี้ไปคำนวณสัดส่วนคำนวณขนาดกันแล้วเริ่มเตรียมงานกันได้เลย หนูชอบ HP ไหม HP ทำงานง่ายเนาะใช่ไหม HP ทำงานง่ายเนาะ โน้ตบุ๊ก HP Envy X สามหกศูนย์ ตัวนี้รุ่น สิบสาม นิ้ว เหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่ คนวัยทำงาน คนที่ทำงานสายครีเอทีฟเก๋ๆแบบเรา เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มันมีความดีไซน์เรียบหรู น้ำหนักบางเบา แต่ทรงพลังนะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบ Home และ Microsoft Office Home and Student รุ่น สองพันสิบเก้า แถมมาให้ติดตั้งในเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วเว้ย ที่มันมีพวก Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆเนี่ยมาครบ มูลค่า สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมมาให้ฟรีๆ มาถึงปุ๊บ เปิดทำงานปุ๊บ ได้เลย ในส่วนของ performance เนี่ย ก็ไม่เบา ตัวนี้เป็นชิปประมวลผล AMD Ryzen ห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ยู รุ่นใหม่ ประหยัดพลังงาน ความแรงที่มากขึ้น ความร้อนที่น้อยลง แล้วก็มีจอกราฟิกที่สวยสวยงาม ในส่วนของดีไซน์อันนี้สวยมากเลยเว้ยแก ตัวนี้ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียม แมกนีเซียม อลลอย เกรดสูงตลอดตัวเครื่อง แล้วก็ดีไซน์แบบกริบมาก น้ำหนักบางเบามากเลยเว้ยแก ลืมไปเลยว่ากำลังถือ laptop อยู่ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง กิโลกรัมนะคะ และความเก๋ของรุ่นนี้ก็คือมันเป็นหน้าจอแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อะถ้าเมื่อก่อนเปิดมาได้ขนาดนี้นี่คือแบบโดนแม่ตีแล้วนะ แต่นี้ยังไม่อยู่เท่านี้ สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศา Laptop ทั่วไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นแบบเต็นท์ในการนำเสนอ Presentation ก็เก๋ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสได้ด้วยนะฮะและเขายังแถมตัวปากกา stylus HP Active Pen ตัวนี้มาให้ สะดวกมากในการเขียนลงบนหน้าจอในการจดโน้ตสเก็ตดีไซน์ต่างๆ ครบครัน บอกเลยว่าครบครัน ยังไม่หมด ตัวนี้มันมีดีเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย เพราะว่ามันมีระบบ Fingerprint สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มี HP Sure View ป้องกันคนแอบมองจากด้านข้างได้ไปแบบเออไปทำงานข้างนอกแล้วแบบจะแอบมองเราหรือเปล่า อันนี้ป้องกันได้ ออกไปข้างนอกนะ ถือเครื่องนี้ไป จบเลย จบเลย ตอนนี้ที่เราได้มาราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดนไหมโดน โดน วันนี้เป็นวันก่อนวัน shooting วันหนึ่งแต่ว่าเราของเรายังไม่พร้อมเลยเว้ย เราได้ไปทำการพัฒนาตัวแบบ อันนี้เป็นแบบที่เราอัปเกรด มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องให้ตัวฐานของเราซะก่อน ตัวฐานของเราเนี่ยมันจะเป็นไม้กระดานที่ต้องทาสี ซึ่งสีตัวนี้จะเป็นตัวบอก mood and tone ของทั้งหมด เหลืออีกเยอะที่เราต้องทำไป แต่กลับไปถึงก็คือแบบเปิดทาได้เลยเนาะ
ใช่
เราอยู่ร้านสีเว้ยแล้วเรากำลังเลือกสีที่มันแบบใกล้เคียงกับหน้าจอเรา เพราะว่าเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างสดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองลองผสมดูก่อน เราจิ้มอยู่สองอันเว้ย อันนี้กับอันนี้เว้ย ในตอนเนี้ย ตอนนี้ก็สวยนะ แต่เรารู้สึกว่าเราจะเอาไปประมาณนี้ ดีที่พกมาด้วยนะ ไม่งั้นจะนึกไม่ออกว่าสีอะไรตลกอ่ะ เราได้ที่กลิ้งแล้วนะครับ ไว้อีสเปกาวช่วยฉันหาสิสักกล้องว้าวว้าวจิจุยจังเลยอยู่น่ารัก นี่คือฉากของเรา นี่คือฉากไม้เฮ้ยมันต้องคนก่อนไหมโอ้ยมันน่ารักมากเลยดูดิอืมทำงานใช่ไหม เราก็เลยจะต้องเปิดเพลงฟังซะหน่อย แต่เพลงคนอื่นจะติดลิขสิทธิ์เปิดเพลงตัวเองดีกว่า
ฉันต้องตอบคำถามของเธออย่างไร
ลำโพงเขาดีเนาะ
สิบห้านาทีสุดท้าย ก่อนเธอจะไป ไม่อยากให้มันเป็นความทรงจำที่เลวร้าย และก่อนที่มัน
ข่าวร้ายก็คือหนังสือที่เราถ่าย photoshoot กันพรุ่งนี้มาไม่ทัน พิมพ์ยังไม่เสร็จ พิมพ์ยังไม่เสร็จ สิ่งที่เราแก้ปัญหาก็คือทำไม เราใช้ปกตัวใหม่นี้ทำหนังสือเก่าไปก่อน เพราะว่าเป็นไซส์เดียวกันเรื่องเล่าจากดาวอื่น เนียน ไม่มีใครรู้ว่ามันคือหนังสือเล่มเก่า ก้อนเมฆ เราจะต้องทำดินแดนก้อนเมฆขึ้นมาเว้ยแก มีนู่นจำนวนเยอะมาก แล้วเราจะต้องทำก้อนเมฆจำนวนเยอะมาก ซึ่งเราจะใช้ด้านในเนี่ย เป็นโฟมแบบนี้นะใช้กาวในข้างโฟมฉีดไปเลย แล้วก็ประกบไป กดแน่นๆ กดน้องเข้าไปแน่นๆ อย่างนี้นะครับ น้องก็จะดูนุ่มนิ่มหยุ่มหยิม อันนี้ แอบนี่คือไซส์เล็ก น่ารัก
นาทีสุดท้าย ก่อนเธอจะไป นาทีส ดท้าย ก่อนเธอจะไป
ตอนนี้เหลือเมฆแล้วก็หมดใช่ปะ เออ วันนี้เป็นวัน shooting แล้วทุกคน เหลือแค่เซตฉาก พร้อมถ่ายทำนะ ตอนนี้ฉากของเรา สีแห้งแล้ว เป็นสีฟ้าสวยงาม baby blue มวลมหาประชาเมฆของเรานี่คือเมืองเมฆนะ นุ่มมากเกียจะกระโดดลงไปตรงนี้ปุ๊บแต่ว่ามันจะดังปักเพราะว่าข้างในเป็นโฟม No จะเป็นโยบบกีจิมบา ชื่อแม่งหน้าเหมือนไอเนี้ยหน้าเหมือนซิมบ้าเวอร์ชัน
ได้อยู่นะพี่
เรามีผ้าซีทรูใสๆอย่างนี้เว้ย เดี๋ยวเราจะลองจะพาดอย่างนี้ มันก็จะมี depth ขึ้นมาความพลิ้วไหวให้มันเหมือนกับว่าเป็นท้องฟ้าที่มีหลายเฉด คิดไว้ในหัวนะ แต่มันจะออกมาคล้ายๆกับบูธงานแต่งนิดนึง หัวฟู หัว ใส่เพลงแบบเซ็กซี่ แต่งตัวแต่งตัว ว่าแล้วครับก็แต่งตัว
เป็นนางซิงไงชุดนี้ไงสีนี้ไงเออ
อ๋อ เป็นซินเดอเรลล่าสีฟ้า
ปกติเขาใช้ไม้ก็มีเสียบต่อกันอะ
น่ารักไหม เราได้โฟมแกะสลักมาจากเชียงใหม่เลยเว้ย โฟมอันนี้ก็คือจะเป็นสัตว์ที่เราจินตนาการขึ้นจากปุยเมฆนะ ตอนนี้เราเริ่มเอาเมฆมาลงละป่ะดูแบบ เป็นปุยไหมปุยนุ่นสวยงาม ไอ้เชี่ย เอ้ยดูดีนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะโรยพื้นข้างล่างให้มันเหมือนกับอยู่ในก้อนเมฆลอยขึ้นมานะมาทุกคนจัดการ นี่คือรูปที่เราวางแผนไว้เว้ยแล้วตอนนี้ก็ใกล้แล้ว มันเหมือนงานแต่งนิดนึงแต่ก็เอาเถอะ คิดว่ายังไงบ้าง เจอไหม เอาก็ได้อยู่นะ ก็ได้ ไปแล้วลองเทสบ้าง สอง สาม เจ็บนะ เราได้ฉากแล้วมาจัดไฟจัดมุมกล้องกันไป โอเค ตอนนี้เรามีฉากแล้วก็มีไฟเพิ่ม mood บรรยากาศแล้วนะครับ นี่คือหนังสือ product ของเราวันนี้นะไอ้หลงทางกลางปุยเมฆนะจ๊ะชม รู้สึกว่าเราหลงทางอยู่กลางปุยเมฆไหมต้องไม่เจอต้องไม่เจอ ต่อไปเป็นการ shooting แล้ว มืดพอดี ได้ feel มืดๆพอดี มาเริ่ม
What do I? Every time you call my name, what do I? What do I? You're whipping me into madness. I try to lay low, but I can never stay away from you. What do I? What do I? What do I? We can't stop it, so I keep on rolling in silence. So I keep on rolling in silence.
ฉันอยู่ในก้อนเมฆแหละทุกคน ตอนตายไปเนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้ไหมเราจะได้เจอสวรรค์ไหมสวรรค์มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ คิดว่าคงจะไม่ได้เจอหรอกเราจะเก็บ moment นี้ไว้จำไว้นะคะ ไปเจอกันที่นรกอเวจีนะครับ ตอนนี้เราถ่ายไปแล้ว ถ่ายเสร็จไปแล้วประมาณหลายรูปเลย หลายร้อยรูปเลย แล้วนี่กำลังเลือกรูปอยู่ไว้ว่ารูปไหนที่ดี แต่ที่ดูตัวคร่าวๆตรงนี้ background มันก็นวลเนียนนะด้วยความที่มันแบบ Epson Envy X สามหกศูนย์ ตัวเนี้ยมันน้ำหนักเบาเว้ย แล้วก็แบบคล่องตัวเวลาเราโยกย้ายแบบขอถ่ายมุมนี้หน่อยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยยกมาดูตรงนี้อะไรเงี้ยสะดวก หน้าจอแสดงผลได้ดีมากเลย สีสวยสีสด เอาละไปดูภาพ final กัน
What do I? Every time you call my name, what do I? What do I? You're whipping me into madness. I try to lay low, but I can never stay away from you. What do I? What do I?
วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา HP Envy X สามหกศูนย์ พี สามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ HP เองหรือว่าลิงก์ที่ description ด้านล่างนะครับกราบขอบคุณ วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะ See you later บ๊ายบาย
Rolling in silence.